พระพุทธมิ่งมงคล วัดถ้ำอมรวิสุทธาราม ประดิษฐานอยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขง บ้านทุ่งนาเมือง ตำบลนาโพกลาง อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานีที่นี่นะครับ จะมีพระปรางนาคปก นะพระมิ่ง นะมงคลนาคปก นะคู่กับ พระมิ่งมงคล องค์ใหญ่ ลานดอกลีลาวดีสวยงดงามมากด้านล่าง แต่วันนี้เป็นฤดูดอกไม้ใบไม้ปลินี่ครับลีลาวดีกำลังจะปลิ ดอกแล้ว ที่นี่ นะเหมาะแก่การมานะพักผ่อนและแสวงบุญนะกราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ วัดถ้ำอมรวิสุทธาราม ส่วนนี้ก็เป็น พระมิ่งมงคลประทานพร นะอยากจะได้อะไรนะครับก็มาขอพรจากองค์พระมิ่งมงคล ประทานพร เปรียบเทียบให้ดูความสูงสง่านะครับระหว่างรถยนต์ กับองค์พระประธาน นะ ทั้งสี่องค์ที่นี่ ซึ่งมี นะบริเวณที่ อุดมสมบูรณ์ไปด้วยแมกไม้ ทางธรรมชาติ นี่ครับ องค์พระประธานองค์ใหญ่ เด่นสง่าอยู่บนอาคารด้านล่างก็จะเป็นสถานที่ปฏิบัติศาสนกิจ นะใน นะเทศกาลงานบุญต่างๆญาติโยมจะหลั่งไหลกันมาที่นี่เนืองแน่นไปหมด ที่นี่อบอวลไปด้วย นะฮะ กลิ่น ดอกไม้นานาพันธุ์ อีกสักครู่นะครับ กล้องจะจับไปให้เห็นว่าดอกไม้ในธรรมชาติในฤดูกาลนี้นะครับนี่ฮะ ดอกจิกครับ ดอกหั่งนะฮะ คล้ายๆดอกพยอมแต่มีความสวยงามมากกว่า กลิ่นหอมนะครับ นี่ครับ องค์พระมิ่งมงคลนาคปก และก็องค์พระมิ่งมงคล นะปรางไสยญาติอยู่ทางขวามือนะครับ ท่านเป็นพระปรางเลไล ใหญ่มากนะบน นะภูเขาสูงนะอันนี้อยู่บนยอดเขานะครับ บนยอดเขา นะฮะ นะท่านได้อยากจะมาท่องเที่ยวปักหมุดมาได้เลยครับ นะวัดถ้ำอมรวิสุทธาราม